สบายดีข้าพระเจ้าวาสนาเป็นที่พรึกษาการคาารถนิสันยูโรดิสัตตันจงมอเตอร์สำหรับคลิปนี้ข้าพระเจ้าจะพาท่า,านดูขามาหูจักเกียวกับระบบความปลอดภัยที่ว่ามีอยู่ในรถนิสันนาวรลาของเราระบบ a b s หรือระบบป้องกันการเมินไหลเป็นระบบสมอง้นหาม้อที่ใส่เป็นอาวุธออฟโรดและความปลอดภัยในเส้นทางออฟโรดเวลาข้าไปตามเส้นทางเมินทางตง้มและทางตุกคุมบิดตัว ที่เฮตไฮโลขังไหลขางหนึ่งมั่นแขวนและสูญเสียกำลังระบบนี้จะเหตุเวียกโดยออโตโ้เฮตดหนาทีจับโลหรือเบรกลอทีแขวนร้อยแล้วทรงกำลังไปยั่งโลเฮตไฮโลลังกาวนั้นมีแห้งบือนออกจากอุปสรรคไหลแบบง่ายหลาย และอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ RDL เป็นระบบล็อกเฟืองถ่ายระบบนี้จะล็อกเพลาสายและเพลาขัวให้เป็นแกนเดียวกันมีเพียงสองหลอหลังเท่านั้นที่เบินดวยพลังแห้งมหาศาลไปพร้อมกันส่วนคูเหลาะหนาแมนเฮ็ดเวียกอิสระหมุนภายหมุนมั่นและระบบนี้ต้องไใส่ควบคู่กับระบบฟโฟโลในไม่เสถาง,งาและทางออฟโรดเท่านั้น โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซีมีเพียงเท่านี้สำหรับดูค่ะทานไรสนใจก็สามารถติดต่อหาขาปะเจ้าไรที่เบอร์เก่าหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดขอขอบใจบ๊ายบาย